สวัสดีครับทุกคน ผมไม้ครับจาก Impoma Studio ครับ วันนี้เราจะมา unbox ล้อหนึ่งคู่ครับ เป็นล้อ Zipp สามศูนย์สาม S ครับ ผมได้รีวิวมาจาก Sport for Life ครับ เราให้สปอนเซอร์เขานิดนึง เรามาดูกันดีครับ ตอนนี้เราได้แกะออกมาเรียบร้อยครับสำหรับล้อ Zipp สามศูนย์สาม S นะครับ ก็ที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นล้อในโม่ของโม่ Shimano สิบเอ็ด speed นะครับ แล้วก็สเปคคร่าวๆเนี่ยของล้อ Zipp สามศูนย์สาม S เนี่ยก็คือจะเป็นขอบ สี่สิบห้า ครับ ตัวดุมเนี่ยจะเป็นตัวดุมรุ่นใหม่ละเออคือเสียงเนี่ยมันจะไม่ลั่นเท่าพวก Flycase ตัวเก่า คือลองฟังเสียงดูถ้าได้ยินนะ เนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างค่อนข้างเบานะ ด้วยความที่จาระบีมันยังไม่เซตตัวด้วยอาจจะดังกว่านี้เพิ่มอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ ขอบจะค่อนข้างอ้วนมากเลยเดี๋ยวลองดูขอบ นี่เพราะว่ามันใส่ยาง tubeless นะ อันนี้คือคร่าวๆประมาณนี้สำหรับสเปคยางเนี่ย ผมน่าน่าจะใส่ได้แค่ยางยี่สิบแปดอยู่ที่เป็น tubeless นะครับ น่าจะเป็นยางยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสามเนี่ยมันน่าจะไม่พอเพราะขอบมันค่อนข้างจะอ้วนมาก คือข้อดีของล้อ tubeless เนี่ยก็คือความนิ่มนะ ความนุ่มของรถเนี่ย มันจะค่อนข้างรู้สึกเลยแหละ ผมว่ามันรู้สึกดีประมาณนึงรู้สึกว่าแบบเออรถเรานุ่มขึ้นทั้งถ้าเปรียบเทียบกับการใส่ยางยังมียางในครับ อันนี้เราจะรีวิวเป็นล้อหลังกันก่อน เสียงโม่เนี่ยจะประมาณนี้ อ่าเอาก็คือลั่นแบบสุภาพครับ ลั่นแบบประมาณนึงเลย ก็คือมีเทป tubeless มาละ เป็นเทปกันขอบล้อมาให้ละ ก็คือสามารถทำ tubeless ได้เลยครับตอนนี้เป็นขอบสี่สิบห้านะผมย้ำอีกทีนึง ก็คือเหมาะสำหรับแบบท่านที่แบบไม่ต้องการจะได้ขอบสูงมากอะไรเงี้ยครับ ขี่ออราวได้อะไรได้อะไรเงี้ยครับ คือไปขึ้นเขาก็ได้ ไปทางเรียบก็โอเคครับเพราะขอบสี่ห้าเนี่ยจะค่อนข้างใช้ง่ายครับ แบบไม่เหมือนพวกขอบหกสิบ เจ็ดสิบ ที่แบบห้าหกสิบอะไรเงี้ย อย่างคือมันจะมี Zipp สี่ศูนย์สี่ ถ้าสี่ศูนย์สี่เนี่ยจะขอบห้าแปดครับ ตัวนี้มันจะเป็นขอบ Zipp สามศูนย์สาม มันจะเป็นขอบสี่สิบห้า ซึ่งผมว่ามันน่าจะใช้ง่ายกว่านะ คือทางเรียบเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วประมาณนึง คือจะเป็นล้อดิสเบรกนะครับ ก็คือผมเปิด manual เข้ามาในกล่องคร่าวๆเนี่ย ก็จะมีชุดนี้มาให้ครับ เดี๋ยวลองแกะดูเลยแล้วกัน อันนี้นะผมว่าน่าจะเป็นตัวรองสำหรับใส่เฟืองสิบ speed นี่มันจะใส่แบบนี้เลย ใส่ไปปึ๊บ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นฝาของสำหรับใส่ใบดิสนะครับ เป็น center lock อ่าสเปคคร่าวๆคือเป็น center lock ด้วย จะเป็นฝาซิปเลย อ่า ถ้าน้องเห็นไหม อ่า มันจะเป็นฝาซิป เป็นฟอนต์ใหม่ละ ก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร ครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะมีเป็นพวกเล่มครับ พวกเล่มมาให้นะครับ แบบเป็นคำแนะนำในการใช้งานของล้อซิปคู่นี้ครับ เนี่ยมีเล่มประมาณนี้ แล้วก็มีอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับล้อ tubeless ก็คือเป็นจุ๊บสำหรับทำ tubeless นี่นี่นี่อันนี้จะเป็นขายไม่ได้นะตรงนี้มันเป็น tube สำหรับทำ tubeless นี่เป็นจุบยาว ประมาณนี้ครับล้อหลังคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งสเปค น้ำหนักไว้ให้นะครับใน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 คลิปแล้วกัน ตอนนี้ก็จะเป็นเขียนครับคลิป Zipp สามศูนย์สามเดี๋ยวถ้าคนมาดูใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า ไม่รู้ในกล้องจะแพนเห็นไหม จะเป็น Zipp สามศูนย์สาม เอส ครับแล้วก็ Max Pressure เจ็ดสิบสาม พี เอส ไอ ครับห้าบาร์ก็คือเป็นแรงลมเอ่อความแน่นของลมที่เขาให้ใช้กับล้อคู่นี้นั่นเองครับ ประมาณนี้ End cap ก็จะมีมาให้ครับดึงได้ออกปกติผมไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้มันอัพลูกปืนลูกปืนเซรามิกได้หรือเปล่าคือตัวนี้มันสามารถดึงออกมาได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนลูกปืนเป็นลูกปืนเซรามิกได้ คือกราฟิกผมว่าอันใหม่เขาค่อนข้างโอเคนะอ่ามันจะเป็นฟอนต์แบบ modern modern หน่อยคือลายพวกผิวลูกกอล์ฟแบบมันจะหายไปละ คือนี้คือเป็น gen ล้อ gen ใหม่ของเขาเลยครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นพวก Flycase นะอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นตัวนี้นะถ้า Flycase ผมว่าน่าจะเป็นลูกกอล์ฟอยู่ ตัวนี้มันจะเป็นขอบเรียบเลยครับเป็นสีดำด้านนะแล้วก็ตัดฟอนต์สีเป็นสีเทา เรามาดูล้อหน้ากันต่อดีกว่าครับของ Zipp สามศูนย์สามครับก็คือขอบหน้าหลังจะเป็นขอบเท่ากันครับของ Zipp สามศูนย์สาม เอส เนี่ยก็สเปคก็จะมีมาเหมือนกันครับคือเอ่อแพ็กเกจของหน้าหลังเนี่ยพวก manual มันเนี่ยก็จะมีให้เหมือนกับล้อหน้าเหมือนกับล้อหลังเลยก็คือจะมี tubeless ครับแล้วก็เป็นเป็นจุ๊บ tubeless แล้วก็เป็น เอ่อฝาปิดใบ disc ครับฝาล็อกใบ disc center lock ประมาณนี้ครับคร่าวๆประมาณนี้ผมว่าเป็นล้อที่ค่อนข้างคุ้มค่านะในการแบบใช้งานคือมันใช้งาน all round ได้ในราคาล้อที่แบบไม่ถึง สี่หมื่น อะไรเงี้ยผมว่าราคามันโอเคอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักผมว่าไม่หนักมากนะโอเคใช้น่าจะใช้งานง่ายๆอะไรเงี้ยครับคู่เดียวค่อนข้างจบนะถ้าคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบว่าโอ้โหมันต้องตัวท็อปมันต้องเบามันต้อง เออไหลลื่นอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้มันจบมากล้อที่ค่อนข้างคุ้มนะผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะกับปีเนี้ยที่ล้อ Zipp อะเขาออกแบบดีไซน์มาใหม่อะไรเงี้ยครับเรื่องของการการขึ้นซี่การรูปเอ่อลักษณะของดุมขอบล้ออะไรเงี้ยคือทำขอบล้อออกมาค่อนข้างจะอ้วนซึ่งยอมรับกับเออซึ่ง support กับ tubeless ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ประมาณนี้ครับ ก็คือถ้าใครสนใจนะครับล้อ Zipp นะคือจริงผมได้มารีวิวจากบริษัท Sport for Life ครับซึ่งเป็นบริษัทที่นำเข้า Zipp แล้วก็ Slam พวกนี้ครับ คือถ้าสนใจล้อ Zipp ไม่ใช่โมเดลนี้โมเดลเดียวนะคือพวก สี่ศูนย์สี่ Flycase สี่ศูนย์สี่ เอ็น เอส ดับเบิลยู สามศูนย์สาม เอ็น เอส สี่ห้าสี่ สี่ห้าแปด คือทุกโมเดลสามารถ สั่งผ่านบริษัท Sport for Life ได้เลยครับ groupset ก็คือเป็นพวก Slam ครับเป็นพวก Access พวก สิบสอง speed สิบเอ็ด speed ตัวเก่าก็ได้ครับคือได้แทบทุกรุ่นเลยอ่า ประมาณนี้ก่อนก็ยังไงถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับยังไงคือคลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับประมาณนี้ ก็คือผมพยายามทำคลิปแนวนี้แหละคืออาจจะเป็นแบบการ เอ่อสร้าง อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับวงการจักรยานอะไรเงี้ยให้แบบรีวิวกันง่ายๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้ไม่ได้แบบคือเข้าถึงกันง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ถ้าถ้าไหนชอบนะฝากกดแชร์ด้วยครับแล้วก็กดแชร์คลิปกดไลค์เพจ Impoma Studio แล้วก็ช่อง YouTube Impoma Studio ด้วยนะครับประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ผมไมค์ครับ Impoma Studio ครับลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวดูกันว่าของชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ